สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยครับมาเจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันที่ 2 กันยายน 2564 ครับสุดสัปดาห์นี้ไม่มีเกมการแข่งขัน MotoGP นะครับแต่มี F1 ฮะมี Formula 1 แล้วก็จะมี World Superbike ผมเองก็ลืมเลยนะฮะ World Superbike ยังไม่ได้ทำตารางเวลาการแข่งขันให้เดี๋ยว พรุ่งนี้ช่วงสายๆจะจัดการให้นะครับจะโพสต์ไปในหน้า Facebook Fanpage ทั้ง 2 เพจนะครับ Biker Man คนรัก MotoGP แล้วก็ Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์ตรงนั้นน่าฝากไปติดตามด้วยแล้วก็ในหน้าชุมชน YouTube ช่องนี้กันครับทุกคน แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของนักแข่งที่เป็นกระแสอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเขากำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน MotoGP หลังจากที่ว่างเว้นหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรนะครับนั่นก็คืออดีตนักแข่งหมายเลข 04 ของดูคาติอังเดร โดวิซิโอโซ่แน่นอนนะครับว่าเขาก็ยังคงใช้เบอร์ 04 นั่นแหละ ในการกลับมาคราวนี้ซึ่งก็ จะกลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับแบบเรียกว่าอาจจะเหนือความคาดหมายในตอนแรกนะครับเพราะไม่คิดว่าจะมีรายชื่อในเชื่อมโยงในถึงตรงนี้ได้ แต่ไปไปมาๆแล้วก็ กลับมาอีกครั้งใน Yamaha SRT นะฮะ สำหรับดีลครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมันทำไมถึงสามารถที่จะมาสิ้นสุดตรงนี้มาจบตรงนี้ได้มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้เพื่อนๆครับก็คือ ตอนแรกเนี่ยไปลงทดสอบลงเทสรถกับทาง Aprilia ฮะเรียกว่ามีส่วนสำคัญพอสมควรครับที่ ได้มีส่วนพัฒนานะฮะในส่วนของตัวแข่ง ISGP 21 ของ Aprilia ที่ว่ามันดีขึ้นมันสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยหลายคนก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่า ได้รับข้อมูลการปรับแต่งการแก้ไขจากโดวิซิโอโซ่ที่ได้มีโอกาสได้ ลงทำการทดสอบเนี่ยประมาณ 4-5 รอบนะครับ เราก็หวังนะครับว่านั่นจะเป็นจุดหมายปลายทางของโดวิหรือเปล่าเจ้าตัวก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะฮะ เจ้าตัวก็ไม่ได้เปิดปากแต่อย่างไรแล้วก็ไม่เปิดปากจนถึง มีข่าวลือที่ท็อปกันนะครับจะเชื่อมโยงไปใน Aprilia จนท็อปกันไปในที่สุดจนจะได้ลงแข่งแล้วได้ลงแข่งก่อนเขาสิอีกนี่แหละนะฮะ นั่นก็คือเป็นรายละเอียดที่โดวิเนี่ยไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักนะครับเปิดเผยแต่เพียงอย่างเดียวก็คือ ต้องการทีมที่สามารถ support ได้ในเรื่องของตัวรถ คือถ้าไปไหนก็ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าไปแล้วรถมันไม่พร้อมทีมไม่พร้อมเนี่ยเขาก็จะไม่ไปนะฮะ ดังนั้นการตัดสินใจมาตรงนี้แสดงว่าโดวิซิโอโซ่มั่นใจใน M1 ของทาง Yamaha มันก็ต้องมั่นใจในระดับพอสมควรถึงตัดสินใจได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ ผู้ที่อาจจะมีส่วนทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าหลักๆเลยน่าจะเป็น แบรนด์สินค้าจากอิตาลีบ้านเกิดของโดวินะครับนั่นก็คือแบรนด์วิดยู สัญลักษณ์นี่จะไปติด บนหมวกกันน็อกติดบนชุดแข่งของนักแข่งชื่อดังหลายๆคนทุกคนน่าจะจำได้นะครับแบรนด์นี้นะฮะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้กับ SRT ในปีหน้า เพราะว่าเปโตรนัสนะฮะสปอนเซอร์ใหญ่สปอนเซอร์หลักของ SRT มาตลอดเนี่ย ก็ล่ำลาฮะโบกมือ <laughs> ล่ำลาทิ้ง SRT ไปเรียบร้อยครับ ก็ต้องเข้าใจเขานะครับว่าการที่สปอนเซอร์หลักๆเขาเข้ามานี่ก็ จะต้องมีเรื่องของธุรกิจเนี่ยเป็นสาระสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เรื่องความสำเร็จของนักแข่งเนี่ยบางทีอาจจะถูกมองเป็นเรื่องรองเสียมากกว่าด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นการที่เรียกว่าศูนย์ทีม SRT สูญเสียนักแข่ง ระดับแม่เหล็กหมายถึงว่าระดับแม่เหล็กในส่วนของความฮอตฮิตในส่วนของสปอนเซอร์รายอื่นๆเข้ามาเนี่ยเม็ดเงินเข้ามานั่นก็คือวาเลนติโน รอสซี่ไป แล้วยังมาสูญเสียแฟรงกี้นะฮะฟรังโก โมบิเดลี่ไปอีก รอสซี่ก็ retire ไปในส่วนของแฟรงกี้เนี่ยก็ถูก Yamaha ทีมใหญ่ในฉกตัวไปนะฮะก็เลยทำให้เปโตรนัสเนี่ย ถอนตัวนะฮะจากการเป็นผู้สนับสนุนหลักของ SRT ไปในที่สุดแต่ก็ดีนะครับที่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์ได้เร็วสำหรับลัสซัน ลาซารี big boss คนเก่งของทีมนะฮะ เพราะว่าก็วิ่งเต้นหาสปอนเซอร์หาผู้สนับสนุนแล้วก็ได้มาตรงนี้ซึ่งผมเข้าใจว่าการที่ได้มาตรงนี้มันก็ต้องแลกมากับดีลของโดวิโซโซด้วย นะฮะ ต้องแลกมากับการที่ SRT จะต้องดึงโดวิโซโซเข้ามาร่วมทีม ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเรามองนะฮะว่า SRT ไม่น่าจะมีนักแข่งจอมเก่าแล้วล่ะ คือน่าจะไปวัดดวงกับเด็กใหม่หรือเปล่า ใช่ไหมในตอนแรกนะครับ แต่พอในส่วนของเปโตรนัสเนี่ยเขาถอนตัวออกไปเนี่ย สภาพคล่องด้านการเงินอะไรต่างๆมันติดฮะ ดังนั้นการได้วิดยูมาแล้วถ้าวิดยูเขาจะ เสนอให้โดวิเนี่ยมาพ่วงกับแพ็กเกจนี้เนี่ยผมก็ว่า มันก็ไม่แปลกนะครับที่ SRT เนี่ยจะต้องยอม คือต่อให้จะชอบโดวิหรือไม่ชอบอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้เราพูดแบบมองโดยรวมแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่าศักยภาพของนักแข่งคนนี้เนี่ย ก็มีอยู่แล้วล่ะนะฮะน่าจะแบบว่าทำผลงานได้ผมว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะแต่จะดีแค่ไหนอันนั้นยังไม่ขอฟันธงสักเท่าไหร่ครับแต่คิดว่าไม่ขี้เหร่แน่นอนนะฮะ แล้วก็โดวิซิโอโซเองก็ยังเป็นหนึ่งในนักแข่งระดับแถวหน้าอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเขาได้ไปต่อในปีนี้ เพียงแต่ว่ามันไม่มีที่ที่จะไปจริงๆนะฮะออกจากดูคติมามันไม่เหมือนคนอื่นในคนอื่นก็มีที่รองรับเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้นะครับแต่โดวิเองเขาก็ไม่ได้ว่าเตรียมการตรงนั้นไป แต่ก็รอนะครับเฝ้ารอโอกาสแล้วก็ไปลงแข่งในส่วนของรายการโมโตครอสก็แน่นอนเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยผมว่ายังคงฟิตเปรี้ยอยู่นะครับกับวัย 36 ปีในตอนนี้คิดว่าก็อยู่ในขั้นนักแข่งที่อายุเยอะแล้วล่ะฮะน่าจะเยอะที่สุดนะครับถ้าตัดวาเลนติโน รอสซี่ออกไปสักคนหนึ่งนะครับวัย 36 ของโดวิในตอนนี้ ทีนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเข้ามาใน SRT แล้วจะลงสนามในมิซาโน่นะครับก็คือสนามที่จะถึงเนี่ยไม่ได้ลงฮะ อันนี้หลีกทางให้ท็อปกันไปก่อนนะ จะไปลงที่บ้านเกิดครับมิซาโน่รอบนี้จะแข่งขันกัน2รอบครับก็คือแข่งเบิ้ล เพราะว่า ในแถวเอเชียบ้านเรานะครับแถวอาเซียนอย่างที่มาเลเซียที่ไทยเนี่ยก็ cancel ไปแล้วใช่ไหมล่ะ ก็เลยยกยอดไปแข่งเบิ้ลที่มิซาโน่ในอิตาลีดังนั้นก็เลยเก็บไว้เปิดตัวอย่างหล่อๆที่นั่นกันดีกว่าประมาณนั้นแหละ ทีนี้เรื่องของสเปครถนะครับว่าจะออกมาอย่างไงกันบ้าง อันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแต่ถ้าในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่า มันอาจจะแยกเป็น2เคส2กรณีหรือเปล่าครับทุกคน ถ้าเป็นกรณีของในปีหน้าเนี่ยผมว่าทางวิทยุน่าจะวิ่งเต้นนะครับให้โดวิได้สเปครถที่เป็นสเปคโรงงานฮะ คือมันควรจะเป็นรูปแบบเดิมเนี่ยอย่างเลวร้ายที่สุดเนี่ยจะบอกว่าให้ใช้สเปค B ทั้ง2คันไม่น่าจะใช่ครับ ดังนั้น โดวิน่าจะใช้สเปคโรงงานตามที่หลายๆคนในสื่อนอกเนี่ยเขาคาดกันไว้ว่าวิทยูเนี่ยอาจจะวิ่งเต้นเรื่องตรงนี้นะฮะไม่งั้นโดวิโซโซไม่น่าจะยินยอมมาถ้าเกิดว่า ได้ใช้สเปค B นะครับน่าจะออกมารูปแบบประมาณนี้แล้วอีกคันหนึ่ง น่าจะได้ใช้สเปครองมันก็เหมือนปีนี้แหละครับก็คือรอสซี่ได้ใช้สเปคเดียวกับโรงงานใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือแฟรงกี้ได้ใช้สเปค B นะฮะ ทีนี้ อีกเคสหนึ่งก็คือ ที่จะลงนะครับจากนี้ไปเนี่ยจะลงที่มิซาโน่มันจะเหลือประมาณ6สนามหรือ7สนามเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ใช้สเปคไหนผมขอคาดเดาในมุมมองส่วนตัวว่า น่าจะได้ใช้สเปค ไม่ใช่สเปคโรงงานนะฮะสเปค B คิดว่านะครับ น่าจะได้ใช้สเปคตรงนี้มากกว่าและสเปคจริงเนี่ยอาจจะได้ไป test Official นะครับซึ่งก็จะไป test ที่เซปังนะครับในรอบนี้เนี่ย ในของปีหน้านะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่จะจริงเท็จแค่ไหนก็ต้องรอซึ่งมันอีกไม่นานเกินรอเนี่ยเราได้ทราบแน่นอนใช่ไหมครับ แต่นั้นการที่โดวิโซโซเข้ามาใน SRT มาเป็นคู่หู teammate ของ รอสซี่อันนี้ก็ถือว่าเป็น teammate คนที่ 5 ในฤดูกาลนี้จะบอกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก็ได้ที่หนึ่งฤดูกาลเนี่ยนักแข่งสักคนหนึ่งเนี่ยจะมีเพื่อนร่วมทีมเยอะแยะมากมายขนาดนี้ โดย basic นี่มันจะมีเพื่อนร่วมทีมอยู่แค่2คนนะครับก็คือ ทีมหนึ่งก็จะมีแค่2คนแล้วก็ จะมี test rider ถ้าเกิดว่า test rider เนี่ยลง wild card อะไรก็แล้วแต่ในแต่ละสนามเนี่ย จะมีแค่2คนแต่รอสซี่เนี่ยจัดไปแล้วนะถ้าเป็นโดวี่คนหนึ่งเป็นคนที่5แล้วฮะ มีแฟรงกี้มี คาสโร นะครับมีเจคดิกสัน แล้วก็มีการเรตเกอร์ลอฟแล้วก็มีโดวิ โอ้โห ก็ถือว่า5คนนะครับไม่รู้ว่าอ่านรายชื่อตกหล่นหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าเบอร์อยู่ตะกี้ <laughs> ขออภัยนะครับแต่สรุปก็คือ5คนนั่นแหละ มี teammate 5คนนะฮะ แล้วก็ มาในตรงนี้เนี่ยตามที่ผมคาดเดาไว้ก็น่าจะเป็นสเปค B ที่จะได้ใช้นะครับทีนี้หลายคนอาจจะถามต่อไปว่าเอ๊ะคุณปุ้ยจะไหวหรือเปล่าโดวิของเราเนี่ยห่างหายจาก ทางเรียบไปเนี่ยร่วมๆโอ้โหเกือบจะทั้งฤดูกาลแล้วนะครับ แล้วก็จับรถแรงมาตลอดนะฮะจับดูคาติไม่ว่าจะเป็น GP 1 ตั้งแต่ 13 นู่นนะฮะโผล่มาจนถึงเวอร์ชัน GP 21 เนี่ยซึ่งไม่ใช่ GP 20 ฮะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะจะไหวหรือเปล่า ผมมองว่าสิ่งที่โดวิประสบปัญหากับดูคาตินะครับในช่วงปีสุดท้ายก่อนที่จะแยกย้ายกันเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของความนิ่งในโค้งครับ ไม่ใช่พละกำลังความเร็วความแรง ผมว่าโดวิเนี่ยจะ มีปัญหามากในการเบรกในโค้งซึ่งผมมองว่าไอ้เรื่องในโค้งเนี่ยความนิ่งเนี่ย Yamaha กินขาดดูคาติครับ แล้วก็การเบรกผมมองว่า Yamaha ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นเสียด้วยซ้ำนะครับกับสิ่งที่โดวิเคยขาดไปสมัยที่อยู่ดูคาติ แต่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าถ้าโดวิมาขับดูคาติในตอนนี้เนี่ยยุคนี้เนี่ยเอารถเวอร์ชันนี้เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดว่าขับรถแรงๆแล้วมาจับรถที่หลายคนคิดว่าไม่แรง เทียบเท่าของเดิมเนี่ยมันจะมีผลไหม อีกอย่างหนึ่งผมมองว่าโดวิเป็นคนที่ เลยการขับอันดูเดือดมาแล้วครับด้วยวัยนะฮะอายุ36ปีเนี่ยสไตล์ของเขาไม่ใช่ว่าเป็นสไตล์ fighter บู๊ดุดันแต่มองว่าเป็นสไตล์ของชั้นเชิงมากกว่าแล้ว รถแข่งของ Yamaha เนี่ยเป็นรถที่จะต้องใช้ทักษะแท็กติกในการที่จะควบคุมนะฮะเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแฟบเองเนี่ยประสบความสำเร็จกับรถ Yamaha ที่พวกเรามองว่าพละกำลังเครื่องยนต์ไม่เทียบเท่าสู่วีโดยเฉพาะดูคาติเนี่ย แต่แฟบก็มีไม้เด็ดนะครับที่สามารถที่จะ ทอนคืนความเสียเปรียบนั้นไม่ว่าจะเป็นในโค้งการเบรกการออกโค้งอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่ง สิ่งนี้โดวิซิโอโซ่ก็จะต้องหาจะต้องค้นพบให้ได้ด้วยตัวเองนะครับว่า จะเป็นอย่างไรที่จะแบบว่าไปได้เร็วไปได้ดีเหมือนกับที่แฟบทำได้ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า โดวิเนี่ยน่าจะค้นเจอจะเจอเยอะมากกับที่แฟบค้นเจอหรือเปล่าอันนั้นยังไม่ทราบนะครับแต่คิดว่าด้วยประสบการณ์ของโดวิเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะเอาตัวรอดได้ในอันดับที่ใช้ได้นะครับไม่น่าจะแบบว่าอยู่ท้ายๆแถวนะเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยแม้จะอายุ36ผมมองว่ายังมีความฟิตอยู่นะครับคือถ้าเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับรอสซี่ไม่ได้ฮะ รอสซี่เนี่ย42จะ43นะฮะ ต่างกันกี่ปี36ก็4ปี5ปี6ปีนั่น6ถึง7ปีครับโอ้โห ถ้าไปเปรียบถ้าใครจะบอกว่าไป ร่างกายไปเปรียบกับรอสซี่ถ้าใครว่ารอสซี่ยังคงฟิตเปรี้ยอยู่เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะใช่นะฮะน่าจะเป็นในส่วนของพละกำลังรุ่นน้องรุ่นหนุ่มกว่ารอสซี่เนี่ยเขาก็จะได้เปรียบตรงนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับจะสำคัญหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ฟอร์มของพ่อหมอเนี่ยก็ drop ลงไปค่อนข้างเยอะแต่สำหรับโดวิผมคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาขนาดรอสซี่นะถ้าเรื่องของสภาพร่างกาย นะอ่ะก็คอยดูนะครับที่มิซาโน่ จะเป็นอย่างไร เรียกว่า2อิตาลีเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกันนะครับเป็นคู่หู teammate กันมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ว่าเกิดขึ้นง่ายๆนะครับทุกคน คือแน่นอนแล้วว่าลูกศิษย์กับอาจารย์เนี่ยทั้งรอสซี่ทั้งแฟรงกี้เนี่ย ต่างก็เป็นอิตาลีเหมือนกันนะครับแต่แฟรงกี้ก็ไม่ได้ลงสนามแล้วไงฮะคือ ไม่ได้ลงที่มิซาโน่แล้วการที่ เขาหายกลับมาแล้วจะถูกผลักดันขึ้นไปในทีมใหญ่ทันทีเนี่ยตรงนี้มันน่าสนใจนะครับซึ่งผมเข้าใจว่า น่าจะถูกดึงตัวขึ้นไปนะเพราะว่าถ้าเป็นในสนามอารากอนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเจ็คดิกสันเนี่ยเรียกว่า check in รายชื่อไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าอีกคนนึงปฏิเสธไง ชาเววีเฮปฏิเสธการมาเป็นนักขับ MotoGP ในการเป็นคู่ที่เมกับรอสซี่นะครับปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เลยจะกลายเป็น หมายเลข96คนเก่าคนเดิมนั่นนะฮะนักแข่งอังกฤษที่เคยลงที่ซิลเวอร์สโตนนะฮะก็จะกลับมาทำหน้าที่แต่ถ้าเป็นที่มิซาโน่เนี่ย คาดว่านะครับคาดว่าความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่แฟรงกี้หายกลับมาแล้วจะขึ้นทีมใหญ่เลยแต่ไม่ยืนยันนะครับเป็นแต่เพียงการคาดการคาดว่าของผมเฉยๆนะ เพราะว่าในตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Yamaha อาจจะประสบความสำเร็จที่สุดใน Championship Point ของนักแข่ง แต่ถ้าเป็นในประเภทค่ายผู้ผลิตเนี่ยอันนี้ดูคติตามหลังเข้ามาจ่อๆแค่9คะแนนนะครับแล้วก็ประเภททีมอันนี้ตามหลังเยอะหน่อย47แต้มแต่เพื่อที่จะเอาแชมป์โลกทั้งหมดเนี่ย ผมก็ว่ามันก็มีความจำเป็นนะครับที่จะเข็นนักแข่งลงมา ให้มันครบหมดจะได้ช่วยกันเก็บคะแนนกันประมาณนั้นนะทุกคน โอเคนะครับอาจจะตกหล่นอย่างไรบ้างก็ ไปเพิ่มไปเสริมกันในคอมเมนต์เช่นเคยขอบคุณทุกการติดตามนะครับทั้งใน เพจใหม่แล้วก็เพจเก่าของผมที่กระท่อนกระแท่นอยู่มันจะปลิวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแต่เพื่อนๆก็ยังไปคอย support ไปคอยเม้นไปคอยกดไลค์กดอะไรกันอยู่นะครับรู้สึกอบอุ่นมากรวมทั้งในช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับที่มีคอมเมนต์หลากหลายเช่นเคยนะครับก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจผมไปอย่างนี้นานๆแล้วกันเนาะ ยังคงมีประเด็นเรื่องของ ในส่วนของมาร์ค วิญญาเลสนะครับให้ได้ตามต่อผม อยากจะให้ทุกคนไปติดตามใน Facebook Fanpage นะครับผมได้เอาบทสัมภาษณ์ของท็อปกันไปลงไว้ตรงนั้นนะฮะเป็นการเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ลงทดสอบ Aprilia ISGP 21 เนี่ยไปดูซิว่าท็อปกันมีความคืบหน้าอะไรกันบ้างนะครับทุกคนโอเคนะครับวันนี้ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ